เอาละครับ สวัสดีนะ นี่คือ Challenge Rubik นะครับ ก็กติกาคือเดี๋ยวให้ผู้แข่งขันหลับตาแล้วก็บิดมั่ว ห้า วินาที พอ ห้า วินาทีเสร็จบอกเริ่มก็คือให้ เอ่อ บิดรูบิกให้ได้ภายใน หนึ่ง นาที นี่คือ Challenge ห้า วิ หนึ่ง นาที พร้อม สาม สอง หนึ่ง หลับตา มั่ว ห้า วินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลืมตา เริ่ม เอาละ ผ่านไป สิบ วินาที ยี่สิบ วินาที
ยี่สิบแล้ว
สามสิบ วินาท
เฮ้ยเดี๋ยวีเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเร็วจัง แต่มันแกล้งอะไรหนูปะเนี่ย
No
แล้วทำไมมันเร็วจังอะ
ก็ challenge หนึ่งนาทีเนาะ สี่สิบ วินาที
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆ ห้าสิบ วินาที
เดี๋ยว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 
ห้า สี่ สามเฮ้ยได้แล้วนี่หว่าโอเคจบ
ครบแล้ว ครบแล้ว
โอ้ย ห้าสิบห้า วินาที คุณทำ
ได้
ได้ ปีปี จบคลิปนะครับ ปิดคลิปก่อน
ไป